What's up? Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Yeah, yeah. Nigga better turn me up. Uh, nigga better turn me up.
เปิดมาครับ ผมก็ทำการ skip เรื่อยๆนะ คือด้วยการที่ตัวเกมเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถสร้างตัวละครได้นะครับผม ซึ่งอย่างนี้เกมเนี่ยมันก็แบบมีหลากหลายมากทั้งสีหน้าท่าทางนะครับ หรือว่าเป็นสีของผมนะ ก็คือผมไม่มั่นใจว่าตัวละครเนี่ยมันก็สามารถทั้งสร้างได้ทั้งหญิงและชายนะ อืมจริงผมก็นั่งเลือกตั้งนานว่าเออผมจะเอาอะไรดีนะ อืม สามารถเลือกชุดได้นะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ DTCH นะครับ ต่อไปก็เป็น gameplay เริ่มต้นในการสอนนะครับว่าเออเราเนี่ยกดใช้ skill อะไรบ้างนะครับผม ซึ่งในหน้าต่างเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งมีการกดคูณนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็เป็นโหมดของ auto นะครับผม ซึ่งถ้าเราทำการกดที่ตัวละครเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำการสามารถโจมตีหรือเป็น defense หรือว่าเป็นการใช้ skill ของตัวละครนั้นๆได้นะครับผม อ่ะ ซึ่งถ้าเป็นอ่าเป็นสีเหลืองนะหรือสีทองเนี่ยมันจะเป็นการที่เราสามารถใช้ skill ของตัวละครนั้นได้ได้นะครับผม อ่ะ ชิป อ่ะอันนี้ก็คือเหมือนเป็น stamina นะหรือ เอส พี นะครับคือเหมือนเป็น ตัวที่แบบว่าโอเคเราใช้ skill ใน turn นี้ได้กี่ครั้งนะครับก็เป็นหน่วย stamina ที่คอยเก็บ อืม ถ้าสีแดงคือไปโจมตีครับสีฟ้าคือเป็น defense คือสามารถเอาเป็นตัวละครป้องกันส่วนสีเหลืองก็คือการใช้ skill นะครับของตัวละครนั้นนะอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเรากดค้างเราสามารถเลือกได้ว่าเราตีเราจะตีตัวละครไหนนะครับผม อ่า ส่วนเป็นสีทองเนี่ยที่ผมตีความเองก็คืออารมณ์เหมือนเป็นการใช้ skill รวมหรือเป็น skill ulti ของใน interface หน้านี้นะ อืม บ้าม เป็น เอ โอ อี เนาะอืม เย่ victory สำหรับต่อไปครับเป็นเรื่องของโหมดกาชาเนี่ยเริ่มเกมต่อมาเนี่ยเราจะทำการ skip นะครับแล้วก็มาสอนเรื่องของโหมดกาชานะครับซึ่งในกาชาเกมเนี่ยผมก็มี tier list มาให้นะครับว่าเราควรจะหาอะไรดีซึ่งใน reroll แรกนะครับเราสามารถทำการ reroll ได้เรื่อยๆนะซึ่งใน reroll เนี่ยเราจะสามารถหาตัวละครที่เราอยากได้ใน meta หรือใน tier list ได้ก็คือเป็นตัวละครอย่างมู่หลานนะครับผมตัวละครแรกที่ผมได้มาผม นึกถึงมิชลินเลยอะจริงมันชื่อเรื่องว่านะผมจำไม่ได้ที่มันเป็นแบบหุ่นยนต์หน่อยๆอ่ะเออสวมเกราะนะครับอะไรประมาณนี้ อ่า อ่านี่คือเป็น tier list ของผมนะครับ ก็ tier list หลักเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สามตัวละครที่สามารถหาได้นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมได้ก็คือ ตึ๊บมูหลาครับ จากเมื่อกี้ tier list ผมก็เป็น อ๋ออยู่ tier S เลยนะ เอส เอส เลยนะครับผม แล้วก็มีสองตัวละครเป็นเจ้าแม่มดเขาเรียกว่าอะไรผมลืมชื่อแล้วลืมชื่อตัวละครจริงๆ แล้วก็เป็นโนโดดักนะครับผม ซึ่งมูหลาเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมลองเล่นแล้วก็คือเป็นตัวละคร เอ โอ อี นะครับ ส่วนแม่มดก็คล้ายๆกับเจ้ามูหลานเลย ส่วนโนโดดักก็เป็นตัวละครตีบอส หรือว่าเอาง่ายเป็นตัวละครตีเป้าเดี่ยวอะครับที่มันแรงอะไรประมาณนี้ ซึ่งถึงจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำการจัดทีมแล้วก็สามารถหมดด่านได้นะครับผม มาที่ stage แรกนะครับผมอ่าประมาณนี้ อ่าก็สอนการจัดทีมเรียบร้อยแล้วก็มาลงด่านนะครับ ว่าจะลงไง ตึ๊บ ก็เราสามารถเรียกได้ว่าจะกด auto หรือว่าจะใช้เป็นกดมือได้นะครับผม อันนี้ผมลองกด auto ไปคือ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็ทำการโจมตีนะครับผม อ่า จึ๊บ ต่อไปครับเป็นการสอน up level นะครับของตัวละครนะครับผม ซึ่งเรากดไปก็กดการอัพ stamina หรือว่าอ้าไม่ใช่ stamina นี่เขาเรียกว่า up level เนาะ อือฮึ ชึบ ก็เป็นช่วงของ หน้ารางวัลแจกนะครับผม ว่าแจกอะไรบ้างนะในที่นี้ อ่ะนี่คือของรางวัลที่แจกนะก็อารมณ์เหมือนเป็น costume นะที่เราสามารถใส่ได้แล้วก็เป็นผมไม่รู้มันเป็น limited มากขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดไปคิดว่าจะเป็น limited มากๆพอสมควรนะที่แบบแจกมาขนาดนี้เนาะ นี่ก็คือของรางวัลที่แจกพวก stamina พวกของหนวดค่า เอ เอส พี นะครับผมอะไรประมาณนี้หลักๆอืม แล้วก็เป็นพวกสารบัญรูปของตัวละครต่างๆนะว่าเราได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับผม สามารถมาดูได้หรือว่าเป็นของฝั่งศัตรูนะครับผม อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นหน้าของ quest รายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือนอะไรประมาณนี้หลักๆนะคร่าวๆของเกมแนวประเภทนี้นะ อันนี้ก็เป็นหมวดของกาชาแล้วว่าผมเนี่ยก็จะทำการเปิดของเจ้าตัวละครอย่างแม่มด ผมลืมชื่อว่ะอะไรวะ ลืมชื่อจริงๆออกชื่อยากอ่ะเออ มา roll แรกนะครับผม ปุ้ม อ่าคือถ้าได้ตัวละครเนี่ยจริงๆก็จะเป็นสีทองนะผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเราก่อนที่จะเปิดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่เราสามารถดูได้ว่ามันได้หรือไม่ได้เนาะ อ่ะ ต่อไปอีก roll นะครับ จึ๊บ เนี่ยมันก็ลุ้งผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นมันต้องดูยังไงวะ ตึ๊บอืม ติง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  อืม ที่ได้คือ อู้เรียบร้อยครับ ถ้ากับไอดีนี้ผมก็มีตัวละคร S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  นะครับสองตัวแล้วครับผมเนาะครับต้นดักก็ ผมว่าก็เล่นได้นะจริง แต่จริงๆหลักของการเล่น พวกเกมแนว idle หรือว่าเกมแนวประเภทนี้นะ turn based อะไรประมาณนี้ควรจะมีตัวละครประเภทหลากหลายครับ อย่าเน้นอ่าอย่างใดอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าพวกโหมดพวกนี้มันสามารถเล่นโหมดของการตีบอสได้ หรือว่าเป็นรับบอสด่านสุดท้ายเนี่ยจะมีตัวละครที่คอยๆถึกอยู่นะอะไรประมาณนี้ อ่ะอีกตัวละครหนึ่งที่ผมต้องการคือเป็นโดนัลด์ดักแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะนี่ประมาณนี้ คือผมว่าดีไซน์ตัวละครมันแบบมันเท่มากนะจริงๆนะเออ โอเคครับ ต่อไปเป็นการจัดทีมนะครับ คือจัดทีมในที่นี้ผมเนี่ยก็คือการที่เราสามารถกดแล้วก็สามารถเลือกตัวละครได้แล้วว่า เออ เราจะทำการเอาตัวละครไหนเข้ามาในทีมนะครับผม จริงๆอะผมอะทำไว้อีกนิดนึงก็คือเป็นการ กดอ่าเป็นตัวของ pencil คือมันเป็นรูปหมายของตัวดินสอเนี่ย อันเนี้ยมันจะกดง่ายกว่านะ เดี๋ยวผม เลื่อนไปอีกคลิปหนึ่งให้แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือการใส่ตัวละครคร่าวๆนะครับ ว่าเออ ในหลักของทีมเราควรจะใส่อะไรบ้าง เต็มที่คือในหนึ่งอ่าหนึ่งทีมสามารถใส่ได้ทั้งหมดห้าตัวละครครับผม โอเค start จิ๊บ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  อ่า ต่อไปมันคือการตั้งค่า skill นะครับ คือหลังจากเรากด auto เนี่ย เราสามารถตั้งอ่า setting ได้นะครับว่าเราจะทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถตีเป็นแบบว่าตีธรรมดาหรือตีแบบใช้ skill นะครับผมหลักๆมีสองแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของการสามารถใช้ skill เป็นแบบไอตัวสีรุ้งอะที่ผมเคยบอกมาก่อนอันนี้เหมือนเป็น skill รวมของตัวละครนะครับผมว่าเออสามารถเหมือนเก็บค่า stack ตีจนครบเนี่ยมันก็สามารถกดใช้ได้นะอะไรประมาณนี้ ต่อไปครับก็เป็นช่วงของด่านเสริมนะ ด่านเสริมที่นี้มันก็อารมณ์เหมือนแบบเป็นด่านที่ผุดขึ้นมาให้เราสักถ้าเป็นเกมแนวทั่วไปหรือเป็นเกมแนวแบบว่า turn-based แบบจ๋าๆนะยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าใครเคยเล่นเกมแนวของ Epic Seven เนี่ยมันจะมีด่านเสริมขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถไปเก็บดาวด่านนั้นก่อนได้เพื่อไปปลดด่านต่อไปอะไรแบบนี้ ส่วนเกมนี้ก็คือแบบว่าเป็นด่านเสริมทั่วไปจริงๆนะครับผม ชิปมูหลานนี่ skill เอ โอ อี ครับ มันไม่ได้ เอ โอ อี จ๋านะเนี่ยมันเป็นแบบ skill หมู่แล้วกันเนาะ อืม ชิป แล้วเงี้ยก็คือแบบเป็นการดัน ดันด่านแบบเพลินๆแล้วจริงๆนะคือผมแบบดันไปเรื่อยๆนะมันสนุกมากจริงๆนะอืม <laughs> ต่อไปครับคือเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าอ่าไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี ครับขออภัยเป็นของพลังงานแล้วกันที่แบบว่าพอเราหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับผม หรือถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะมีขวดของน้ำยานะครับเพื่อเอามาไว้ใช้ stamina ในการผ่านด่านเนาะ อ่ะอะไรประมาณนี้ ก็หมวดต่อไปคือเป็นหมวดของ costume หรือแต่งตัวเพิ่มเติมของตัวละครหลักของเรานะครับผม อ่ะอะไรประมาณนี้ผมก็ใส่เป็นชุดที่แจกก็คือเป็นชุดของมิกกี้เมาส์นะ อ่ะคือแบบมันเท่และน่ารักมากๆเลยนะพอสมควรเลย แล้วก็เสริมเรื่องของการเราสามารถเหมือนจะแต่งตัวเพิ่มได้เรื่องของการหมวด custom ของเรื่องสีผม นะอะไรประมาณนี้อืม ก็ไอ้พวกนี้ผมคิดว่าคงน่าจะใช้เงินหรือว่าใช้การปลดล็อกอนาคตได้นะครับผมอืม อ่ะโอเค ส่วนเรื่องของการฝาก อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันก็จะมีด่านผุดมาให้คือในการเราจะสามารถปลดด่านถัดไปหรือว่าเออเขาเรียกว่าเพิ่มด่านต่อไปได้คือการเล่นหมดในเรื่องให้มันแบบสุดด่านประมาณนั้นนะเพื่อให้สามารถเพิ่มอ่าเรียกว่าของรางวัลเพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่มด่านที่มันได้มากกว่าทาง อี เอ็กซ์ พี มากเพิ่มแล้วก็ของเงินด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คือเหมือนว่าเราต้องเล่นด่านในเรื่องเยอะพอสมควรไปไกลมากๆถึงมันจะสามารถเปิดด่านถัดไปได้นะครับผม อ่ะอันนี้คือจากที่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือการที่เราสามารถกดดินสอได้นะมันคือจะแบบเรียกว่าเออกดแล้วก็สามารถจิ้มได้ว่าจะเรียงเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรประมาณนี้ครับผมก็สะดวกกว่าเมื่อกี้ที่ผมทำไปเมื่อกี้นะ อ่ะประมาณนี้เลย ซึ่งหมวดการจัดทีมจริงผมก็ไม่รู้คร่าวๆว่าตัวละครทำอะไรได้บ้างครับผมแบบไม่ได้อ่าน skill นะจริง ซึ่ง คือแบบตัวละครแบบมันเท่มากเลยอ่ะจริงๆคือผมผมเห็นแบบ gameplay ที่คนอื่นเขาเล่นอ่ะมันเป็นแบบพวกอารมณ์เหมือนแบบ Disney ใช่ไหมอ่ะทีเนี้ยพอ Disney ปุ๊บมันมีมิกกี้เมาส์อ่ะแล้วคือผมอ่ะชื่อมิกอยู่แล้วไงผมก็เลยอินกับตัวละครอย่างมิกกี้เมาส์มากๆเลยครับผมเออผมก็เลยมาเล่น <laughs> แล้วก็หมวดของการพวกซื้อของนะครับอันนี้และพวกร้านค้าอะไรทั่วๆไป อืมส่วน รี เอ ดี นะครับผมก็กดมาที่ตั้งค่าเมื่อกี้นะแล้วก็กดเป็น delete อ่าเขาเรียกนะ account นะครับผมอันนี้ก็เป็นของการลิงก์อ่า account link นะครับผมก็สามารถล็อกอินได้ทาง Google หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า Apple นะครับผมของผมใช้ Apple นะอะไรแบบนี้ delete นะครับแล้วก็ next นะครับแล้วก็เป็น full อะไรผมอ่านไม่ออกจริงๆอ่ะกดตามผมไปก็ได้ติ๊กถูกแล้วก็ delete นะครับผมสำหรับใครที่ delete ไอ ดี นะ สำหรับใครเมื่อกี้เขาจะแบบผูกดีแบบว่าเราเล่นแล้วแล้วก็จะผูกดีก็เป็น อ่าลิงก์นะครับผมสรุปคร่าวๆของเกมนี้นะครับผมผมมองว่าผมชอบมากๆนะคือทางดีไซน์ของตัวละครแล้วก็ gameplay ต่างๆเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า มันเป็นมิติของแบบตัวละครเนี่ยอย่างที่เราชื่นชอบทั้งการ์ตูนหรืออเมริอ่า live action นะครับผมหรือว่าแม้แต่ตามที่เราเคยผ่านมานะครับผมในรูปแบบของเกมแนว IDLE หรือแนว RPG ผ่านด่านแบบเป็นประเภทนี้นะครับผมซึ่งผมยังไงผมก็ขอฝากเกมนี้ไว้เหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดเล่นกันได้ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ